มาแล้วมาแล้วครัวคุณหนุ่ยมาแล้วจ้า วันนี้เราอยู่งาน ทุ่งศรีเมืองอุดรธานีค่ะ คนหลายค่ะพี่น้อง จะพาไปพี่น้องไปเบิ้งร้านไปเบิ้งตามกันมาเลยค่ะพี่น้อง คนหลายวันนี้เป็นมือหยุดวันหยุดค่ะ งานมีวันที่แปดค่ะ เริ่มวันที่แปดค่ะ แปดสิงหาค่ะ ถึงสิบเจ็ดสิงหาค่ะ งานเริ่มคอนเสิร์ตก็จะมีเวลาสามทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่มค่ะ อุดรฟู้ดแฟร์ค่ะ ตอนฟินฟันกินกุ้งค่ะพี่น้อง อยู่บริเวณทุ่งศรีเมืองอุดรธานีค่ะพี่น้อง วันนี้จะพาเขาไปเบิ้งคนคนหลายค่ะ ร้านทุ่งศรีเมืองอุดรวันที่แปดถึงสิบเจ็ดสิงหาค่ะ เราพาไปเบิ้งแหมร้านดังใน ติ๊กต็อก ค่ะพี่น้อง โอ้ คนหลายค่ะ โอ้ ร้านแรกคือร้าน โอ้นี่หมดเลยค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะ นี่เรามากำลังต้มใหม่ๆค่ะ เริ่มผลิตแล้วนี่ค่ะ ร้านคนหลายค่ะ อันนี้แมงกะพรุน แมงกะพรุนค่ะพี่น้อง ปังขนมปังคุณขนมปัง เดี๋ยวก็เดี๋ยวครัวคุณหนุ่ยจะออกมาซื้ออยู่ค่ะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก่อนค่ะ อ้าว อันนี้มีไก่ฉีกต่อคิวยาวเลยพุ่นอ่ะ มีไก่ฉีกค่ะพี่น้อง ยาวเลยค่ะ นี่ค่ะขนมเปี๊ยะค่ะ อืม คน ไซมอน คุณ ขนม แม่เกดค่ะ โอ้นี่ค่ะ โอ้ ค่ะค่ะ น้องนี่ของแม่เกดค่ะ โอ้ คุณ เดี๋ยวกลับมาไปซื้อ เออซื้อไปฝากผู้เฒ่า โอ้คนเยอะค่ะ ที่ ร้านดังในตอตอค่ะพี่น้องคุณอ่ะ อันนี้แฮมเบอร์เกอร์ หก คนเยอะมากวันนี้ค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดค่ะ โอ้ หอยกุ้ง อันนี้กุ้งแช่ค่ะ อืม น่ากินจัง หอย อันนี้คืออะไร อันนี้ สลาวุธสลายุทธ ซูชิค่ะ คุณอ่ะ อ่าคนเยอะมาก ไปอีกรอบหนึ่งคน คนเยอะมากค่ะพี่น้อง อืมงามนะค่ะ คนขาย ยำหอยนางรมค่ะพี่น้องเว้ย <laughs> อุ้ย ดูสิ อุ้ย ตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ มาอุดหนุนน้องเขาได้นะคะ หอยนางรมกระเทยค่ะ สวยค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะพี่น้อง ของขายเยอะมากค่ะพี่น้อง ร้านดังในตอตอ มาลงโค้งโค้งไปทางนู้นคนคน ใคร คนหลายค่ะค่ะพี่น้อง เออเดี๋ยวไปดูกุ้งแช่น้ำปลาของตะกแตนนี่เป็นลิขสิทธิ์ป่ะ เดี๋ยวถ่ายถ่ายช็อตก็ได้ ปลาพี่น้องปลา คนหลายค่ะค่ะ อันนี้ร้านดังเลยค่ะร้านตะกแตนค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องพี่น้อง
เอาอะไรคิดเหมือนชอบเหรอ
ร้านดังใน ติ๊กต็อก ค่ะ นี่ค่ะของ ตั๊กแตน กุ้งแช่น้ำปลาของตั๊กแตนค่ะ